นะ
เป็นน้าเหรออุ้ยแล้วพัดลมไม่กลัวโดนหัวน้องเหรอ
เมื่อกี้หลับ
อ๋อหลับน้องอยู่กับเรากี่คน
ตอนนี้อยู่
มาไปเข้าไป อ่ะเชิญ
ขออนุญาตเนาะ ว้าวสวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะ
เชิญพี่เชิญ เอาเลย save นะ save น้องนะ save น้องนะ save น้อง อยู่กี่คนลูก
ตอนนี้อยู่
3 คนแล้วพ่อแม่ไปไหนอะ
แม่ผมไปทำงานนะ
ไม่พ่อแม่น้องอะ
พ่อแม่น้องเขาไปไหนไม่ทำ
ฮะ
ไปธนาคารครับ
ใช่เหรอ ใช่เปล่าไปอยู่บ้านเพื่อนเปล่าตอนเนี้ย
ผมก็ไม่รู้นะเขาบอกฝากก่อนมา
ฝากตั้งแต่กี่โมงลูก
แต่3 โมง
ตั้งแต่บ่าย 3เราอายุเท่าไหร่
17
แล้วพ่อเขาอายุเท่าไหร่
8 9
แม่พ่อเขาอายุเท่าไหร่
พ่อ 8 9
ถึงเหรอ ตัวแม่อายุเท่าไหร่
แม่อายุ20
อ๋อ คนไหนที่โดนซัดหนักๆบ้าง มีคนไหนที่โดนซัดบ้าง คนไหนลูก
แม่ทำงาน แม่เขาไปไหน
แม่ไปไหนไม่รู้ ระวังพัดลมโดนหัว แล้วคนไหนที่โดนซัดบ่อยๆคนโตเหรอ ส่วนใหญ่โดนอะไรซัด โดนไม้แขวน สายชาร์จด้วยปะ ล่มเด็ก save เด็กถอย
กล้องไว้ก่อนนะล่ม
ถอยเอาอีกคนหนึ่งอ่ะพี่ อีกคนไม่อยู่
คนนึงพ่อไป
พ่อไป เอางี้มีผ้าอีกไหมอ่ะ มีผ้าอีกไหม
ระวังหน้าเด็กนะครับ
แจ็คอีกคนหนึ่งอยู่ไหน
อยู่แถวนี้
อยู่แถวนี้
ต้องให้น้องชายเขาโทรตามมา
หนู นมโทรตามพี่ได้ไหมพี่อยู่ไหน
อยู่แถวนี้ครับแต่ว่าไม่ได้ไปธนาคาร
นมมานี่ลูกนม
หนูมานี่
พี่ฝากหน่อยหนูโทรตามให้พี่หน่อยสิเนี่ยโทรตามให้หน่อยสิจะได้คุย
ไม่ทัน
เออดี รับไหม แจ็คให้แจ้งเลยดิไม่รับสายเหรอ
คือเขาไม่อยากออกตัวเหมือนกันครับ
ไม่
ได้แค่นี้จริงครับ
โอเครับทราบ จะเอาก่อนไหม หรือจะรออีกคนหนึ่งไปพร้อมกัน รอพร้อมกันพร้อมกันนะ โทษ พร้อมกัน พร้อมกันเลยนะโอเค โหชุ่มแล้วว่ะ ตัวเปียกหมดแล้วว่ะ ฮะมันก็ต้องโอเคแล้วล่ะไม่โอก็ต้องโอแหละ ใช่ตอนนี้ขานี่เดินดังเจ็บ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 เลย ไปไปเลย ฮะ ไม่รับ แล้วไปไหนอะลูกส่วนใหญ่เขาไปไหน หาเพื่อนที่ไหนอะลูก หนูพาพี่ไปหน่อยได้ป่ะ เหรอ โอ้แม่งชุ่มหมดแล้ว ชุ่มหมดแล้วเอาไง
ไม่เข้ามาข้างในก็ได้ไม่เป็นไร
มาสวัสดีครับลูก พี่จิม ฝากรอยเยอะไหมพี่ มีปะ ดูจากสภาพแล้วประเมินดูเป็นไงนี่ความเป็นอยู่
ให้น้าดูอย่างเงี้ยน่าจะเอาไปต้องเอาไปต้องไปดูก่อนค่ะ
ต้องเอาไปก่อนนะ
ต้องเอาไปก่อนแล้วค่อยว่ากันถ้าอยากได้ก็ตามไปนะคะ
เขาปล่อยโอ้โหดูดิไม่ไหวเลยเนี่ย เมื่อกี้พัดลมก็ไม่มีที่ครอบเลย ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับ ก็ จังหวะเข้ามาช่วยน้องพอดีนะยังเหลือน้องอีกคนนึงนะครับ ที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขากำลังเข้ามาดู นะครับ ว่าน้องอีกคนนึงอยู่ที่ไหน นะครับ กำลังตามหาน้องอีกคนนึงอยู่ก็โดยที่ให้ทาง ญาตินะครับนะเขาช่วยดู นะว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนยังไง นะครับ ตอนนี้ก็เจ้าที่ได้2 คนแล้วนะครับ ก็ได้มา2 คนแล้วเหลืออีกคนเดียวก็ทางแม่เชื่อว่าแม่คงดูอยู่แล้วล่ะนะครับ แม่ก็มาพูดคุยกันนะครับ เพราะว่า อย่างนี้ก็อย่างที่บอกนะเขามีทางพลเมืองดีมีชาวบ้านนะเขาเอาภาพให้ดูน้องก็มีร่องรอยเต็มตัวนะก็บอกว่าน้องเนี่ยโดนตั้งแต่ช่วงของประมาณต้นปีนะครับ ก็เมื่อกี้ทางญาติก็บอกว่าก็มีใช้ไม้ฟาดใช้อะไรฟาดอยู่นะครับ ก็ โอเคแหละเราไม่ได้ว่ากันอาจจะมีอารมณ์นะแต่ก็เดี๋ยวดูเรื่องสภาพความเป็นอยู่ว่ามันอาจจะยังไม่เหมาะสมเท่าแม่อาจจะยังต้องทำงานอะไรเงี้ยนะก็เดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับเขาช่วยรับไปดูก่อน จากที่แจ้งเนี่ยอันนี้ข้อมูลยังสองฝั่งก็คือตัวของพ่อเนี่ยนะครับ บอกว่าทางน้องบอกว่าพ่ออายุ18นะแต่อายุ18เนี่ยมีลูกประมาณ 2-3 ขวบแล้ว นะก็อาจจะมีลูกแต่ประมาณอายุ16แต่เมื่อกี้ทางข้อมูล นะของพลเมืองดีก็บอกว่าอายุประมาณ16ถึง17ถ้าอายุ16 17มีลูกก็ตั้งแต่อายุ14ก็เดี๋ยวรอเจอทางพ่อจริงๆว่าพ่ออายุเท่าไหร่กันแน่แต่ส่วนแม่เนี่ยอายุประมาณ20นะครับ ผมถามชาวบ้านเดี๋ยวถามเดี๋ยวข้ามเดี๋ยวพี่ข้ามไปฝั่งนู้นก่อน พี่ตัวแม่ตัวพ่อเขาอายุเท่าไหร่อ่ะ
พ่อก็รุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ 17ประมาณ17
พ่ออายุ17เอง
ใช่ ลูกเขาสองคนเนี่ยผู้ชายแก้ผ้าทุกวันใส่ชุดหนังทุกวัน
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่มีเสื้อผ้าใส่
อ้าวเหรอตัว
ตอนพ่อเขาตายพ่อตาหนูก็จัดทำศพให้นะเปิดรับบริจาคแต่หลายปีแล้วค่ะ
อ้าวเหรอ
พ่อแม่เขาอ่ะ แม่ของเด็กอ่ะ แม่ของเด็กผู้หญิงที่โดนซ้อมเนี่ย เขาเป็นคนลาว เขาไม่มีบัตรประชาชนค่ะ
อ๋อ อ๋อ
หนูก็เลยต้องช่วยเปิดรับบริจาค
แล้วก็จัดงานให้
จัดงานให้ค่ะ
เอ๊ะผมถามนิดนึงตัวแม่เนี่ยถ้าตัวพ่ออายุ17แล้วลูกตอนนี้อายุประมาณ2 ขวบก็แปลว่าต้องมีลูกแต่อายุ15
ใช่ มันไล่เลี่ยกันเลยไง
มันไล่มาเลยพี่ค่ะ
มันหัวปีท้ายปีหัวปีท้ายปีค่ะ
อ๋อก็ถ้าปล่อยไว้ก็อาจจะมีเพิ่มอีกเรื่อยๆ
ใช่แล้วมันก็เดินแก้ผ้ากันทั้งวัน เหมือนเคสน้องคนนั้นน่ะที่เป็นตำรวจอ่ะนั่นแหละ
ก็เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เขามีปัญหาเรื่องการใช้สารเรื่องอะไรป่ะ
อันนี้หนูไม่แน่ใจ
ไม่นะไม่มี
ไม่มี
ค่ะไม่แน่ใจค่ะ
โอเค แล้วทำงานอะไรไม่รู้พ่อแม่เขา
ไม่ได้ทำเลยเลย
น้องมันมีหน้าน้องเด็กผู้ชายค่ะพี่ถ้ามีงานให้ที่เขาจ้างเนี้ยค่ะน้องก็ไป
อ่า
แต่ว่าถ้าไม่มีงานจ้างอะไรเงี้ยน้องก็อยู่น้อง
เนี่ยนี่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 
หนูลูกสวัสดีครับมาร่มก่อนมาร่มก่อน มาร่มก่อน ไปไหนมาโอ้โหลูกตากฝนมาหมดเลยลูก
พาลูกไปบ้านแฟนมา
เหรอแล้วหนูพามาตากฝนแล้วแฟนไปไหนอ่ะ
อยู่บ้านตา
เหรอแฟนอยู่บ้านตา
ช่วยตาทำงานอยู่
เหรอตาทำอะไรอะลูก
เขาเมื่อกี้เขาให้ช่วยไปเก็บไอ้นี่อยู่ไอ้นี่ลงรถเขาเก็บของมันเปียกเหลือง ก็เลยเข้าไปกัน
เหรอ ตาอายุเท่าไหร่จ๊ะไอตัวพ่ออายุเท่าไหร่
18ค่ะ
พ่อ18แล้วใช่ไหมเกิดวันที่อะไรปีอะไร
วันที่7 มีนา 50
7 มีนา 50ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วค่ะ
โอเค18นะแล้วมีน้องกี่คนลูก
3ค่ะ
3 คนอายุเท่าไหร่บ้าง
มี3 ขวบแล้วก็ขวบ10 ขวบ 11 เดือนแล้วก็8 เดือนค่ะ
อ๋อแล้วทุกวันนี้หนูทำงานอะไร
ผมไม่ได้ทำ
แล้วตัวผู้ชายทำงานไหม
ตอนนี้กำลังจะได้งานแล้วค่ะเพราะว่าเพิ่งได้โทรศัพท์
เหรอเขามีปัญหาเรื่องใช้สารไหมลูก
ไม่มีนะคะ
เหรอไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะบ้านหนูไม่มีใคร
ชัวร์นะ โอเคแล้วตัวน้องอ่ะปกติมีใครลงไม้ลงมือไหม
ก็มีตีบ้างค่ะถ้าดื้อก็ปกติค่ะ
เหรอเวลาลงมือใช้อะไรลงมือลูก
บางทีก็มือบางทีก็ไม่แขวนแค่นั้นค่ะ
เหรอลงเยอะไหมทำเยอะไหม
ไม่นะคะ
เหรอ ที่
ถูกไหม
อันนี้ปกติใครลงมือไม่รู้นะถึงขนาดนี้ ลงมือขนาดนี้
บางทีน้องหนูตีค่ะบางทีน้องหนูตีเพราะน้องก็ดื้อเกินอะไรอย่างเงี้ยน้องเป็นคนเขียวง่ายด้วย
เหรอคิดว่าแรงไปนิดนึงนะ เพราะว่ามัน เต็มหลังเลยอ่ะ เราเลี้ยงลูกไหวไหมทุกวันนี้
หนูก็เลี้ยงไหวหนูเลี้ยงคนเดียวค่ะ
เหรอ เลี้ยงคนเดียว แล้วตัวแฟนช่วยเลี้ยงไหม
ก็มีช่วยบ้าง
แต่ว่าแฟนนี่มีลูกตั้งแต่อายุประมาณ16ถูกไหม
ไม่หนูคนแรกลูกคนแรกหนูคนโตไม่ใช่ลูกเขาค่ะ
หัวให้ลูก
ขอให้ลูก
ยังไม่สบาย
คนกลางกับคนเล็กนี่คือลูกคนที่หนูอยู่ตอนนี้
เหรอก็แปลว่าเขาเพิ่ง18ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาไม่รู้ตอนมัน
ก็มีลูกประมาณ16
ถูกไหม
แล้วอาหารใครเอามาให้กินไม่รู้เนี่ยทุกวันนี้หนูเองเหรอ
มีแม่หนูแล้วก็ฝั่งทางบ้านแฟน
เหรอบ้านแฟนอยู่ไกลไหม
อยู่ข้างในซอยค่ะข้างในสุด
เหรอปกติแต่คนที่ฟาดเป็นใครนะคนที่ฟาดน้องเป็นใครไม่รู้ ส่วนใหญ่คนที่ฟาดน้องเป็นใครนะ
แม่เป็นหนูบางทีก็แฟนบางทีก็น้องหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ฟาดทั้ง3คน
ดูค่ะ
อย่างนี้ได้ไหมเดี๋ยวคุยกับทางเจ้าหน้าที่หน่อยเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่คือถ้าตอนเนี้ย นะครับเอาร่มกลางร่มให้น้อง แล้วก็คือรอยค่อนข้างเยอะนะครับน้อง ฮะ คิด ไม่ต้องเข้าไปคนนี้ ติดมาซ้อมนอกเลย จะมาอยู่นี่เลย เดี๋ยว save เด็ก save เด็ก
เราเนี่ยเราบอกเรื่องอะไรคุณแม่ เอาเรื่องไปสองเรื่องเลยนะไม่ลูกคุณนะมาไม่เอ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 า
ตอนนี้มีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่ลูก
หนูไม่ได้มีตังค์อยู่แล้วค่ะ
ไม่มีตังค์ติดตัวเลย
ที่แม่ให้กินทางบ้านแฟนก็ให้กิน
เอาข้าวมาให้กิน
ใช่ค่ะ
แล้วเราทำหมันยัง
หนูไม่ทำค่ะเพราะว่าตอนหนูคลอดคนเล็กหนูยังทำไม่ได้ แม่หนูก็เซ็นไม่ได้
ว่าอะไรนะ
แม่หนูก็เซ็นไม่ได้ค่ะไม่มีใครเซ็นได้ ก็เลยยังไม่ได้ทำ
แล้วมีจะคิดจะทำไหมหมัน
เพราะว่าหนูเคยมีเพจมาคุยแล้วรอบนึงตอนที่แฟนหนูเรื่องไปแบบว่าให้ทำหมันบอกเขาจะคุยเรื่องทำหมันให้หนูก็รอ เขายังไม่มาคุยเขาบอกเดี๋ยวเขาจะมาอีกรอบ
หนูอยากทำหมันไหมล่ะ
อยาก
อยากใช่ไหม
ตอนแรกหนูก็เลยไปฝากแต่ว่าเขาให้ผู้ปกครองไปคุยแต่แม่หนูก็ไม่ว่างหยุดเลย
แต่เราอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
หนู20
20จริงๆตัวเราทำหมันเองได้แล้วมั้ง
ว่าหนูทำหมันได้แล้วเพราะหนูเพิ่ง20หนูเพิ่ง20เมื่อสิ้นปีที่แล้ว
แต่จริงๆถ้าจะทำหมันเนี่ยอายุ18ก็ตัดสินใจทำเองได้แล้วป่ะ
ต้องมีผู้ปกครองเซ็น
ถ้าอายุ18อะเหรอแล้ว20ต้องมีผู้ปกครองไหม
ไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้อง เรา20มานานยัง
เมื่อสิ้นปีที่แล้วค่ะ
สิ้นปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อกี้เราทิ้งลูกไว้กับใครฝากลูกไว้กับใคร
ทางลูกกับน้องค่ะ
ฝากไว้กับน้อง
เพราะว่าเด็กๆยังหลับอยู่ หนูก็เลยเข้าไปช่วยแฟนช่วยตา
เหรอ แล้วแฟนเขารู้ไหมว่าพี่มา
เขารู้แล้วค่ะเขาช่วยตาอยู่
เหรอ พี่คุยได้ไหม
ได้
นี่คือการเลี้ยงดูของเราเป็นยังไงบ้างครับในแต่ละวัน ถามได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมออนไลน์ ไม่ได้ไม่เป็นไรได้ใช่ไหมได้ เอาเบื้องต้นเราการเลี้ยงดู เรามีการแบบว่าทำร้าย
ไม่ถือว่าขั้นว่าทำร้ายค่ะแค่แบบว่าน้องดื้อก็ตี
เราโดนตี อันนี้3 คนที่คือลูกน้อง แล้วนี่ตัวของเขาเองได้มี โรงเรียนหรือว่าได้ไป
มีน้องคนโตที่กำลังจะเรียนปีหน้า
นะ
เข้าปีหน้า
แล้วมีคนร้องเรื่องของการเลี้ยงดูของเขาเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
หนูก็ใส่ใจค่ะเพราะว่ามันเป็น
แล้วคือยังไงคือมาจากการเข้าใจผิดหรือการเลี้ยงดูของเขา
หนูก็ปล่อยก็จริงค่ะแบบปล่อยไปเล่น ปล่อยไปเล่นข้างนอก ค่ะกลับมาบ้าน ถ้าปล่อยไปเล่นหนูก็ปล่อยไปเล่น น้องเล่นก็เล่นแต่ว่า
คิดว่าลูกของเราทุกคนเนี่ยมีสุขอนามัยหรือว่าพื้นที่ในการเลี้ยงดู
อายเขาอายค่ะ
น้องเอ๋ยพิมอานั่งทำตาปริบ
เอานะคะ
น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย
เบ้อ
ยังตึงยังตึงตึงตัง
กูสิบ้างเคียงซักเต้นอยู่เดี๋ยว
ดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วย ป้าป่วยยังมองตา
คุณน้องไมค์ถามว่ามีแฟนยังคะนะคะ
โท
ไม่มีค่ะ
จะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว
ก็มากแล้วเนาะ50แล้ว
30ยังแจ๋ว
50บ่มัน30
แจ๋วเสียจนหน้าจี
กีบก็ได้เด้อลูกบ่บาดอก
แม่มาพร้าวเนื้อตังน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30
50ก็มันอยู่
โทแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิ ยังสวย
สวดๆนะพี่น้อง
สวดๆนะพี่น้อง
สวดๆนะคะ
เอาเพลงซาแม่มักเพลงซาแม่แม่มักเพลงซา บ่ได้ดอกแม่ แม่รู้สึกว่ากูยานกูได้ทิมเคียงสักเล่าสิบ่แล้วนี่ตนกูถอดกูอยากเต้นกูแฮงบ่ได้ไปปลดปล่อยใส่อ่ะเร็วๆเร็วๆเอาอีกเร็วๆเร็วๆ